สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทสมหมายเพชรสุริยาตำแหน่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร utumporn police จังหวัดศรีสะเกษ ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการรับแจ้งความการรับคำร้องทุกข์ และการดำเนินคดีให้ทราบพอสังเขปนะครับ ในการรับแจ้งความนั้นจะมีเรื่องที่แจ้งความอยู่2กรณีคือ การแจ้งความเรื่องที่เกี่ยวกับคดีอาญาและเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคดีอาญา ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคดีอาญาเมื่อมีผู้มาแจ้งความเราต้องทำการสอบสวนและรับคำร้องทุกข์ไว้เพื่อดำเนินการหาตัวผู้ทำความผิดต่อไป แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคดีอาญาเราต้องลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ในเรื่องที่เกี่ยวกับคดีอาญาเมื่อรับคำร้องทุกข์แล้วพนักงานสอบสวนต้องทำการรวบรวมพยานหลักฐานถ้าทราบตัวผู้ทำความผิดต้องออกหมายเรียกให้ผู้กระทำความผิดมาพบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ทราบตัวผู้ทำความผิดพนักงานสอบสวนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนให้ออกสืบสวนหาตัวผู้ทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในกรณีที่ทราบตัวผู้ทำความผิด เมื่อได้มีการออกหมายเรียกให้ผู้ต้องหามาพบแล้ว และเมื่อผู้ต้องหามาปรากฏต่อหน้าพนักงานสอบสวน ให้พนักงานสอบสวนทำการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วทำการสอบสวนปากคำและพิมพ์มือผู้ต้องหาไว้เพื่อทำการตรวจสอบ และถ้าข้อกล่าวหาที่แจ้งนั้นมีอัตราโทษสูงและน่าเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะหลบหนีหรือน่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่น ให้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอต่อศาล ให้ออกหมายขังผู้ต้องหา แต่ถ้าข้อกล่าวหา ที่แจ้งนั้น พิจารณาแล้ว ผู้ต้องหาไม่น่าจะหลบหนีหรือไม่น่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือไม่น่าก่อเหตุอันตรายประการอื่น ก็ให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปชั่วคราว หลังจากนั้นให้สรุปสำนวนการสอบสวนเสนอผู้บังคับบัญชาแล้วนำตัวผู้ต้องหาพร้อมสำนวนการสอบสวนส่งไปยังอัยการเพื่อส่งตัวผู้ต้องหาฟ้องศาลต่อไป และในกรณีที่ผู้ต้องหาไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามนัดหรือตามหมายเรียกให้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับและตำหนิรูปพรรณ เพื่อประกาศสืบจับกุมตัวผู้ต้องหาต่อไป ครับ สรุปขั้นตอน การแจ้งความการรับคำร้องทุกข์และการดำเนินคดีก็มีเท่านี้ครับผม